กราบสวัสดีนะครับ ญาติธรรมทุกท่าน ท่านใดที่ยัง สนใจในหลัก ปฏิบัติภาวนาแบบ ที่ข้าพเจ้าสอนนะครับก็อธิบายเรื่อง การที่เราจะ ทวนจิตนะครับทวนจิตเพื่อ มาเห็นความจริงนะครับ ได้เห็นเข้าใจ ธาตุดั้งเดิมนะครับ จะเรียกว่าธาตุว่างของทุก ดวงจิตก็ได้จะเรียกว่า ธาตุว่างเปล่านะครับธาตุที่ไม่ปรุงแต่งก็ได้นะครับ เป็นพลังงานที่ไม่มีตัวตนนะครับ ไม่เคยมีดีมีชั่วไม่เคยมีบุญมีบาป ไม่เคยมีกฎไตรลักษณ์นะครับ แต่เพราะ มีเหตุปัจจัยนะครับถูก เรียกว่าการอาศัยเหตุปัจจัยปรุงแต่งนะครับก็ จะได้เข้าใจหลักปฏิบัติ ง่ายๆนะครับการภาวนาง่ายๆนะครับหนึ่งเราก็จะไม่ ผมสอนตั้งแต่แรกแล้วก็คือเราไม่เอา ตัวตนเนี้ย มาแทรกแซง ธรรมชาตินะครับ เพราะความไม่รู้นะครับอวิชชานี้ก็คือ ตัวต้นเหตุทำให้กิเลสทั้งหมดเกิดขึ้นทำให้สังโยชน์เกิดขึ้นทำให้ รักโลภโกรธเกลียดนะครับจัดอยู่ในอาสวะกิเลสเกิดขึ้นนะครับ ตัว อวิชชาทั้งหลายแหล่นี้ครับก็ มาเรียนรู้ง่ายๆนะครับก็ไม่อยากให้หนึ่งไม่อยากให้ เอาความเป็นตัวเรานี่มาเป็นผู้เพ่งผู้จ้อง มาเป็นผู้รู้นะครับ ทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะถ้าเป็นแบบนี้มันจะติดค้างอยู่นะครับติดค้างอยู่มันก็ยังเป็นอวิชชาอยู่ เพราะความเป็นเรามันไม่มีนะครับแต่เพราะว่า ธาตุ เดิมแท้เนี่ยของจิตก็ดีหรือว่าธาตุรู้เนี่ย ที่เป็นหลัง ความว่างเปล่ามาตั้งแต่ ต้นธาตุเนี้ย นะครับแต่ เขานั่นคือความเป็นจริงถ้า ลองสังเกตแล้วก็ลองพิจารณาเขาก็คือทำงาน อิสระของเขาอยู่ตลอด นะครับเราจะได้เข้าใจเป็นการ ที่เราจะเข้าใจง่ายขึ้นเพื่อ การเข้าถึงแก่นนะครับก็ หมายถึงว่า เขา เป็นธาตุอิสระ เป็นรู้ตรงๆรู้แบบ รู้ธรรมชาติของเขานะ คือรู้แบบ ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีอารมณ์ไม่มีสัญญาไม่มีเวทนาไม่ใช่รูปไม่ใช่นามอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้เข้าใจนะครับ ก็ เป็นรู้แบบ ตรงๆรู้ซื่อๆไปรู้แบบ ไม่มีผู้รู้อ่ะแต่มันมีตัวตนเนี่ยมันเป็นสิ่ง บดบัง ที่มาปิดบังปิดกั้นก็คือ ตัวอวิชชาความไม่รู้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องแบบนี้นะครับก็อยากให้การเข้าใจหลักปฏิบัติภาวนาแบบเราจะไม่เป็น ไปเกี่ยวข้องนะครับอยากให้รู้ ตามธรรมชาติของเขาเองอยากให้จิตหรือใจนี้เขารู้ของเขาเองเนี่ยอยากให้เข้าใจว่าเขารู้ของเขาเองได้ เขารู้ของเขาเองได้นะครับเขามีการกระทบหรือผัสสะและเขารู้ของเขาเองได้ เขาเกิดรับรู้ได้ของเขาเองไม่อยากให้มีตัวเราเป็นผู้ไป รู้หรือว่าเข้าไปแทรกแซงแม้แต่ เปอร์เซ็นต์เดียวก็ยังไม่ให้มีความเป็นเราเนาะ เราจะได้เข้าใจธรรมชาติของ ฝั่งกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา ในฝั่งร่างกายในฝั่งขันธ์ห้านะครับก็อยากให้เข้าใจว่า ผมก็เคยพูดเรื่องธรรมะต่างๆนี่คือถ้าฟังแบบนี้มันก็คือการเขาเรียกว่าทวนกระแส เข้ามาเห็นความเป็นจริง ก็ไม่ใช่ว่ามีตัวเราหรอกแค่เปิดใจฟังก็ จิตนั่นแหละหรือธาตุรู้นั่นแหละเขาได้ยินได้ฟังเขาก็ เกิดปัญญาเกิดสติปัญญารู้แจ้งนะครับว่า ความรู้สึกความคิด อารมณ์ต่างๆนี่มันไม่ใช่ ธาตุรู้ มันไม่ใช่ตัวตน มันไม่ใช่ตัวตนมันไม่เคยบอกว่ามันเป็นตัวตนด้วยอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนี่ ความรู้สึกนึกคิดนี่มันก็ไม่แตกต่างกับร่างกายด้วยซ้ำนะครับไม่แตกต่างกับ วัตถุสิ่งของนะครับที่เป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้เย็นทีวีพวกนี้มันไม่เคยมีความรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนนะถ้ารู้ นะครับแต่มันมี การปรุงแต่งแล้วก็อาศัย คำว่าจิตก็ดีธาตุรู้ก็ดี คำว่า มโนทางใจก็ดีเนี่ยนี่คือมโนคือการปรุงแต่ง เนี่ยแต่ถ้าความคิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธาตุรู้มันคิดไปเนี่ย มันปรุงแต่งไปมันไม่รู้ว่ามันปรุงแต่งนะเพราะมันไม่ใช่ธาตุรู้ ความจำเหมือนกันมันก็จำไปอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ธาตุรู้ ความรู้สึกมันก็ไม่ใช่ธาตุรู้นะครับอารมณ์มันก็ไม่ใช่ธาตุรู้ มันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนด้วยล่ะนะครับมันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนมันไม่แตกต่างกับ ความรู้สึกของร่างกายนี่ นะครับธาตุสี่นี่มันไม่ได้เคยบอกว่ามันเป็นตัวเป็นตนนะ มันมี สิ่งที่เรียกว่าพลังงานของไม่เคยมีตัวตนด้วยซ้ำ ไม่เคยมีกิเลสไม่เคยมี บุญมีบาปไม่เคยมีดีมีชั่ว รู้ตัวนี้ถ้าเข้าใจมันจะรู้ เป็นกลาง แต่ถ้าไม่เข้าใจมันจะไม่เป็นกลางมันจะ มีความเป็นตัวเราไปแทรกแซงในบุญในบาป ไปแทรกแซงในอารมณ์สุขทุกข์อารมณ์รักโลภโกรธเกลียด แล้วก็มีตัวมีตนขึ้นมานี่คือการแทรกแซงของ พลังงานในฝ่ายอวิชชานะครับ มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ ถ้าพูดง่ายๆอยากให้เข้าใจว่าความเป็นตัวเราในสมมตินี่เปรียบเหมือน ก้อนเมฆนะฮะหรือว่าก้อนเมฆ เปรียบเหมือนก้อนเมฆนั่นนะครับ เป็นหลังเป็นเหมือนก้อนเมฆ ก้อนเมฆอะ หรือว่าเป็น มีลักษณะเป็นก้อนเมฆที่ ฟุ้ง เคลื่อนไปเคลื่อนมา ในท้องฟ้านะครับ นี่มันเป็นอย่างเงี้ยมันไปบดบังท้องฟ้าบดบังดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์หรือท้องฟ้านั้นมันไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นลักษณะเงี้ยเนี่ย ความไม่รู้อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแบบนี้ นะครับ ความไม่รู้อ่ะ เปรียบเหมือนก้อนเมฆอ่ะ เราไม่ต้องพยายามไปไล่ตามดูตามรู้ก้อนเมฆเราไม่ต้องพยายามไปไล่ตามก้อนเมฆก็ได้เหมือนทุกวันนี้ <coughs> จิตหรือ ความไม่รู้เนี่ยจิตเนี่ยมันไหลไป อะไรกระเพื่อมมาเนี่ยมันไหลไปยึดไปเกาะ ไม่ว่าจะอารมณ์สุขทุกข์ ดีชั่วมันไม่ได้อยู่เป็นกลางมันไม่ได้เป็นธรรมชาติแบบดูธรรมชาติ ของธรรมชาติของธาตุรู้นะธาตุบริสุทธิ์ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ มันเป็นการกระแสของ อวิชชาเนี่ยอย่างเช่น มันไปบดบังความจริงไว้นะทำให้ความจริงนั้นไม่ปรากฏ แต่ถามว่าจิตหรือว่าธาตุบริสุทธิ์นั้นมันแสดงความเป็น จริงของมันอยู่ตลอด แสดงความว่างเปล่าแสดงความไม่มีตัวมีตนแสดงความไม่เป็นอะไรกับอะไรไม่เป็นกิเลสไม่เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ แต่เนี่ยตัวเราไม่เข้าใจเนี่ยเราคือมันมีตัวไปบดบังไปปิดบังไว้ ก็เลยไม่เห็นแสงสว่างก็เลยไม่เข้าใจตนเองนะครับก็แสดงว่ามายึดอาการนะครับเข้ามายึดอาการเข้ามาหลงกระแสของอาการอยู่ในกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมาหลงบุญหลงบาป มาหลงดีหลงชั่วไม่อยู่เป็นกลางนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจอย่างเนี้ย ถ้าเข้าใจว่ารู้บริสุทธิ์จริงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของดีของความคิดดีคิดชั่ว ไม่ผลักไสไม่ได้ตามไม่ปฏิเสธ ไม่ตัดสินนะครับ ถ้ารู้เป็นธาตุรู้ที่ เป็นของร่างเดิมนะครับไม่เกิดไม่ดับไม่ไปไม่มานะครับ ไม่ปรุงแต่งอะไรเขาก็จะอยู่เป็นกลาง เป็นกลางเหมือนดวงอาทิตย์ท้องฟ้านั่นแหละเหมือนท้องฟ้านะ หรือว่าดวงอาทิตย์ก็ได้เปรียบอุปมาให้เข้าใจสองอย่างแล้วกัน จะมีก้อนเมฆอันหนาแน่นนะครับบดบัง ท้องฟ้าหรือดวงอาทิตย์มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับมันก็ เป็น ความผ่องใสอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้ด้วยความไม่รู้ ของจิตปุถุชนเนี่ย ก็จะไปเข้าใจผิดนะครับไปยึดอารมณ์ไปยึดความรู้สึกไปยึดความคิด ไปยึดอาการถูกรู้มาเป็นตัวเป็นตนไปยึด <laughs> ความรู้สึกสุขทุกข์ ไปยึด ใน <coughs> การสัมผัสนั้นนะครับที่เขาเรียกว่า ธรรมอารมณ์นะครับถ้าเราเข้าใจแสดงว่า ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยถ้าเปรียบเทียบไปง่ายๆ ตีความให้ง่ายไม่แตกต่างกับร่างกายเลยนะเหมือนร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ย กายเคลื่อนไหวเนี่ยกายไม่ได้แสดงครับว่าเป็นมีตัวมีตนความคิดมันก็ไม่ได้บอกว่ามันมีตัวมีตน เพราะมันไม่ใช่ธาตุรู้นะครับมันคิดไปมันก็คิดไปมันปรุงแต่งไป นะครับไปปรุงแต่งดีบ้างชั่วบ้างแต่ มีสิ่งมารู้นี่ นะครับมีสิ่งที่มารู้เนี่ย มันถึงสามารถ เป็นภาชนะรองรับสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าไม่มี ธาตุรู้นี่ธาตุบริสุทธิ์นี้มาเป็นภาชนะรองรับ อารมณ์ต่างๆเนี่ย ตัวตนไม่มีนะครับไม่มี เรากำลังจะ เค้นเข้ามาหรือว่าค้นเข้ามานะครับผมว่าไม่เอาความเชื่อ ไปตามหาความเชื่อแต่เอาความเชื่อมาพิสูจน์หาความจริง ความจริงก็คือความจริงไม่ว่ามันจะ ในระยะนี้เราจะ คิด น้อยคิดมากคิดฟุ้งซ่านเราจะเพ้อจะหลงมันไม่ได้เกี่ยวกับธาตุรู้นะครับ การเพ้อการหลงไม่ได้เกี่ยวนะครับไม่ใช่ว่าการเพ้อแล้วมันไม่สามารถ ไม่เห็นธาตุรู้ไม่เข้าใจธาตุรู้ไม่ใช่ นะครับจะเพ้อหรือไม่เพ้อก็บอกจะสติน้อยสติมาก จะอารมณ์มากอารมณ์น้อยไม่เกี่ยวนะครับมันรู้อยู่ตลอด ตัวรู้นี่มันรู้อยู่ตลอดมันรับรู้ว่ามีเพ้อมีหลงอยู่ตลอด แต่มันไม่ได้ใช่สิ่ง ที่เป็นเพ้อเป็นหลงนะครับ เพราะว่าทุกอาการทั้งหมดมันไม่เที่ยง มันเป็นกฎไตรลักษณ์ เมื่อ การที่เราเปิดใจแล้วก็ได้ยินได้ฟังเงี้ยมันก็จะทำให้เรา ไม่ต้องไปพยายาม ที่จะรู้ไม่ต้องพยายามที่ไปกดข่ม ไม่พยายามไปเพ่งไม่พยายามไป บังคับนะครับ ถ้าไปแทรกแซงเมื่อไหร่มันไม่ใช่ธาตุ รู้แบบบริสุทธิ์มันจะเป็นธาตุรู้แบบ มีอัตตา มีความเห็นผิด มีตัวมีตนทันทีแต่ถ้าปล่อยให้มันรู้นะครับตามธรรมชาติของมัน แม้อาการของกุศลอกุศลเกิดเนี่ยถ้ารู้ตามธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง ถ้ามันเอ็นเอียงไปในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ คือ เข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นมันมันก็จะ ไม่ใช่ธาตุรู้บริสุทธิ์ มันจะไม่เข้าใจว่าธาตุมันเป็นคือของบริสุทธิ์เป็นของว่างเปล่า เป็นของไม่เกิดไม่ดับเป็นของไม่มีไม่มา ไม่มีตัวมีตนไม่มี อายตนะไม่มีลักษณะไม่มีสถานะนะครับ ไร้บุญไร้บาปไร้การปรุงแต่ง นะครับถ้าเข้าใจแบบนี้ได้เราก็ไม่ต้องไปกลัวเรื่องความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ปล่อยมันทำงานทำหน้าที่ไปไม่มีตัวมีตน ไม่แตกต่างกับ <coughs> ต้นไม้ไม่แตกต่างจาก โต๊ะเก้าอี้ ตู้เย็นนะครับ ถ้วยชามกะละมังต่างๆเลยนะครับมันสิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาไม่ได้มีมันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีตัวมีตนนะ <coughs> แต่มันอาศัยภาชนะก็คืออาศัยจิต หรือว่าอาศัยธาตุรู้เนี้ย มารองรับนะครับเป็นที่รองรับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ธาตุรู้มันไม่รู้อะไร มันคิดไปมันก็ไม่รู้อะไรนะครับถึงมันจะคิดมีตัวมีตนแต่ถ้าไม่มี สิ่งมารู้นี่ไม่มีธาตุรู้ เป็นพลังงานให้มันเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวตนเลยนะครับเราก็จะ เข้าใจนี่แหละเราจะทวนจิตกลับบ้าน สู่มรรคผลและนิพพานนะครับเราจะได้เข้าใจหลักปฏิบัติหลักภาวนาแบบไม่ต้องไปเอาตัวตนไปกระทำไม่ต้องเอาเราไปเป็นผู้เพ่งผู้รู้ผู้ตามรู้ตามดูนะครับตราบใดที่มี ผู้รู้ผู้ตามรู้ตามดูตามเห็นอยู่นั่นแหละ คือการแทรกแซง จะไม่ใช่วิปัสสนาญาณนะครับ ก็จะทำเหมือนเราทำวิปัสสนาถูกแล้วแต่มันไม่ใช่วิปัสสนา ญาณที่แท้จริงถ้าเป็นวิปัสสนามันจะ พ้นจากความเป็นเราทันทีนะครับเราก็จะเห็น เหตุปัจจัยของธรรมชาติหรือว่าเหตุปัจจัยของธรรมะทั้งหลายที่ทำหน้าที่ในแต่ละอย่างละอย่างแต่ละหนึ่งละหนึ่งนะครับ แต่เราก็จะรู้นะครับทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็สลายไป แต่ เหมือนก้อนเมฆนั่นแหละเราไม่ต้องไปไล่จับก้อนเมฆไม่ต้องอยากไปรู้สีก้อนเมฆไม่อยาก ไป ไหลเข้าไปหรือว่า อยากไปคว้าไว้นะครับหรือว่า ตามรู้ตามดูมันนะครับไม่ต้องวิ่งตามมัน มันจะสลายของมันเอง ถ้ารู้นี่มันจะอยู่เป็นศูนย์กลาง เป็นตัวนิ่งตลอดแต่การไปกันมามันก็เหมือนกลางวันกลางคืนนั่นแหละ ที่สลับไปสลับมานะครับ เราก็จะได้เข้าใจท้องฟ้าก็อยู่เหมือนเดิม นะครับแล้วแต่มันจะมีอารมณ์อะไรมาบดบังเหมือนธาตุรู้เนี่ย ตอนนี้ธาตุรู้ยังไม่สามารถปรากฏตัวได้แต่ถามว่า มันก็ยังเป็นธาตุรู้ร่างเดิมเป็นธาตุบริสุทธิ์เป็นธาตุว่างเป็นธาตุสะอาดเป็นธาตุไม่ปรุงแต่งเป็นธาตุไม่มีกิเลส แต่ ถูกบดบังไว้บดบังความจริงไว้ และธาตุรู้นี้ก็เลย หลงเข้ามายึดมาเกาะมาตั้งนะเป็นภาชนะให้แก่อารมณ์ เป็นภาชนะให้แก่ ความรู้สึกนึกคิดนะครับมันถึงมีสร้างรูปสร้างนามแต่ตัวมันเองมันอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่ไม่อยู่เหมือนเดิมก็คือสังขารปรุงแต่งนะครับทีนี้มา ขยี้สังขารก็ไม่ได้ เคยบอกว่าเป็นตัวเป็นตนมันก็ปรุงแต่งไปนะครับมันปรุงแต่งไป ใครรู้มันไม่รู้แหละแต่มันปรุงแต่งไป มันไม่ได้รู้เลยว่ามันเป็นตัวเป็นตนสัญญาเหมือนกันเวทนาเหมือนกัน มีอะไรกระทบเกิดผัสสะขึ้นมา มันก็ไม่ได้เคยบอกว่ามันมีตัวมีตน เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรมารู้มันการมีตัวตนเกิดไม่ได้แต่ทีนี้มันมีเหตุปัจจัยหนึ่งมันมี ธาตุรู้และก็สิ่ง ที่อาการถูกรู้อย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดผสมกันเกิดพลังงานนี้ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้และก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยกำลังทำงานอยู่ ทำงานตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยทำงานบุญบาปดีชั่วเนี่ยกำลัง ขยายนะครับขยาย เรียกว่าขยายสายพันธุ์นะครับของระบบกรรมอยู่นะแต่ธาตุรู้นี้ เขาก็ไม่ได้เป็นอะไร มีอยู่กับทุกดวงจิตใน31ภพภูมินี่คือธาตุบริสุทธิ์นี้ธาตุว่างเปล่าที่ถูก บดบังไว้ปิดบังไว้ความจริง ธาตุนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะรู้ตัวเองได้ก็ไม่ สามารถที่จะรับรู้ว่าถ้าเข้าใจแบบนี้ก็อยู่ตรงกลางของ รู้นี่แหละ ห้ามรู้ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นธาตุ ที่รู้ของเขาเองนะครับเราจะไม่พยายาม ไปแทรกแซงหรือว่าพยายามไปจัดการหรือว่าพยายามไปบังคับไปกดไปข่ม ให้รู้ของเขาเองเนี่ยให้เขาเกิดรู้ของเขาเองอ่ะเขาได้ยินของเขาเองเขาเห็นของเขาเอง เขารู้ความคิดของเขาเองเขารู้อารมณ์ของเขาเองเขารู้ความรู้สึกของเขาเอง เขาก็จะ ต้อนเข้ามาเหมือนว่าหดตัวเข้ามานะครับเห็นความจริงว่าเนี่ยธาตุรู้เนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรนะครับไม่ได้เป็นหญิงเป็นชายไม่ได้เป็น บุญเป็นบาปไม่ได้เป็นการปรุงแต่งอะไรแต่มีการปรุงแต่งที่เคลื่อนไว้เคลื่อนมากระเพื่อมไปกระเพื่อมมาไม่แตกต่างกับ ก้อนเมฆหรือว่ากลางวันกลางคืนนะครับแต่ท้องฟ้าก็ยัง เป็นธาตุร่างเดิม จะมีก้อนเมฆสีดำสีขาวควันหมอกอะไรไม่รู้เหมือนอารมณ์นั่นแหละจะดีจะชั่วขนาดไหนท้องฟ้าก็อยู่เหมือนเดิมถ้าเราเข้าใจ เราจะไม่เป็นไล่ตามไม่พยายามไปกดไปข่มหรือว่าไปวิ่งหาความว่าง เราจะอยู่ อย่างเงี้ยเป็นปัจจุบันนะครับรู้ตามความเป็นจริงแบบปัจจุบันรู้เองอ่ะ ไม่ใช่เราไปฝึกให้มีธาตุรู้เกิดขึ้นไปฝึกเพื่อจะให้เห็นธาตุรู้ไม่ใช่ ให้เป็นธรรมชาติของเขาไม่ไปแทรกแซง ไม่เข้าไปแทรกแซงแม้แต่นิดหน่อยนะครับไม่เข้าแทรกแซงในอาการรู้หรือสิ่งถูกรู้นะครับแล้วมันก็จะจบ ทุกอย่างก็จะ เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็สามารถแยกออกจากกันนะครับว่าธาตุบริสุทธิ์เนี้ย สภาวะนี้นะครับแล้วก็เข้าใจอาการนิ่งโล่งบ้างเบาสบาย ก็จะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆนะอันนี้คืออาการการเห็น และต่อไป ก็จะเข้าใจความจริงว่าไอ้ตัวที่รู้อยู่ตลอดนั้น ที่พบว่ามันเป็นเงาของนิพพาน ถ้ารู้อยู่ตรงไหน ความว่างก็อยู่ตรงนั้นความว่างอย่างนี้ธาตุรู้ก็อยู่ตรงนั้น จนเราเข้าใจแยกออกนะครับ อาการปรุงแต่งกับอาการไม่ปรุงแต่ง ตัวรู้นี้ก็จะเป็นตรงกลางนะครับก็คือไม่ไปยึดฝ่ายปรุงแต่ง แล้วก็ไม่ไปยึดฝ่ายไม่ปรุงแต่งนะครับเขาก็จะจบในตัวของเขา สลายเป็นธาตุบริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกับ ธาตุว่างนะครับ ทีนี้ก็จะเรียกว่าจบกิจ ในการเห็นตามความจริง แล้วเราก็ไม่ไปฝึกรู้ ฝึกให้รู้หรือว่าฝึกให้เท่าทันอะไรแค่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ปล่อยธรรมชาติแบบนี้รู้สึกตัวแบบนี้ไม่มีตัวเรารู้สึกตัวแต่รู้สึกเพื่อพ้นจากตัวจากตน ฝากไว้เป็นธรรมทานนะครับ